ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีเล่นเพลง เล่นอินโทรนะครับ เพลง คำว่าฮักมันเหี่ยถิ่มไสนะครับ ของพี่มนต์แคนแก่นคูนนะครับ ก็เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ G minor นะครับ ขึ้นมาตอนแรกก็จะเป็น นะครับ ก็ยังอยู่ในคอร์ด G minor นะครับ ก็เริ่มจาก เริ่มจาก สายห้านะครับ ช่อง ช่องที่สามครับ สไลด์จาก สายสาม เออสไลด์จากช่องที่สามครับ โดยใช้นิ้ว นิ้วกลางนะครับ สไลด์ ดีดครั้งหนึ่งก่อนครับ ครั้งที่สองก็สไลด์ สไลด์มาสายมาช่องที่ห้าครับ แล้วก็มาลงที่นิ้วชี้นะครับ มือซ้ายนิ้วชี้นะครับ มาลงที่สายที่สี่ช่องที่สามนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเล่นเล่นเล่นเบสคอร์ด G minor อย่างนี้ครับ เราจะจับอย่างนี้นะครับ โดยนิ้วก้อยเราจะเล่นที่สายที่สองนะครับ ช่องที่ห้าอย่างนี้ครับ ดีดอย่างนี้นะครับ ดีดแล้วก็ pull off ออกไป อย่างนี้นะครับ ในจังหวะนี้เราจะดีดที่สายที่หกนะครับ มือขวานิ้วหัวแม่มือนะครับ นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ มือซ้ายมือขวา นิ้วกลางนะครับ มือขวานะครับ เล่นที่สายที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ จะได้เสียงอย่างนี้นะครับ จะมีเสียงเบสเข้ามาด้วยนะครับ กับพร้อมกับเมโลดี้ นะครับ ครั้งที่สองเราก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับ นิ้ว นิ้วกลางนะครับ สไลด์ แล้วก็ขึ้นมาเล่นเบสพร้อมจับคอร์ด G minor ก็จะมีก็จะมี แยกออกมานิดนึงก็คือเล่นที่ นะครับ ก็ ตรงนี้ก็คือสายที่หนึ่งนะครับ เราที่ที่เรายังจับคอร์ด G minor อยู่นะครับ ก็อยู่ในคอร์ดคอร์ด G minor อยู่นะ นะครับ ทีนี้เรามาดูที่มือขวานะครับ มือขวาจะ ตอนเล่นก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ เล่นเล่นเบสที่นิ้วโป้งตรงนี้นะครับ พร้อมกับ นิ้วกลางนะครับ มือขวาครับ ก็จะได้เสียงอย่างนี้ครับ จบที่สายที่หนึ่งนะครับ ช่องที่ช่องที่สามครับ ก็คืออยู่ใน ฟอร์มคอร์ด G minor อยู่เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ก็จะเข้ามาสู่โซโล่นะครับ ก็ยังอยู่ในคอร์ด G minor อยู่เหมือนเดิมครับ ก็ เริ่มจากสายที่หนึ่งนะครับ ช่องที่สิบสามมาสิบห้า แล้วก็สิบห้าโยก โยกให้ได้เสียงตรงนี้นะครับ หนึ่งเสียงเต็มนะ แล้วก็ขึ้นมาเล่น ที่สายที่สองช่องที่สิบสามมาสิบห้าครับ ดีดครั้งหนึ่งแล้วก็ pull off เข้าไป นะครับ แล้วก็เล่น pull off ครึ่งเสียงครับ จากช่องที่สิบสามมาสิบห้า อย่างนี้นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเล่นเหมือนเดิมครับ ก็มีแตกต่างออกมาตรงนี้นะครับ ก็คือเล่นที่สายที่สองช่องที่สิบ สิบ เอ่อ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบ มาสิบเอ็ด ขึ้นมาเล่นที่จบที่สายที่สามช่องที่สิบสองอย่างนี้ ครับ ก็ยังอยู่ในคอร์ด G minor นะครับ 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 ก็จบที่สายที่สามช่องที่สิบสองนะครับ โอเคครับ อินโทรเพลงนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ